สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ดาวละออ in Norway ค่ะ หลังจากที่ผ่านตมมาแล้วนั้น เจ้าหน้าที่ก็พาเราไปตรวจโควิดอีกครั้งค่ะ แล้วก็ขึ้น shuttle bus เดินทางไปโรงแรมที่กักตัว โดยใช้เวลาในการเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ดาวเดินทางมาถึงวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็กักตัวถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งดาวกักตัวทั้งหมดเป็นเวลา สี่ คืนค่ะ โดยคืนแรกที่มาถึงเราไม่นับนะคะ ค่าใช้จ่ายในการกักตัวครั้งนี้ ทางรัฐบาลนอร์เวย์ชำระค่าใช้จ่ายให้ครึ่งหนึ่งค่ะ โดยเราต้องสำรองจ่ายเองคืนละ ห้าร้อย โครน หนึ่งโครนประมาณ สี่ บาทค่ะ ก็ตกคืนละ สองพัน บาท โดยดาวอยู่ทั้งหมด สี่ คืนค่ะ ค่าใช้จ่ายรวมการตรวจโควิดแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ Test และอาหาร สี่ มื้อ เช้า กลางวัน เย็น และก่อนนอนค่ะ เราสามารถออกมาเดินเล่นรอบโรงแรมได้ แต่ห้ามสัมผัสกับใครค่ะไปค่ะ เราไปชมห้องกัน ดาวได้ห้องเบอร์ ห้าศูนย์ห้า นะคะ งวดนี้ก็หมดไปเยอะเลยค่ะทุกคน <laughs> ในห้องนะคะก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันเลยส่วนวิวนอกหน้าต่างนะคะ ก็เป็นปั๊มน้ำมันค่ะ ไม่มีระเบียงนะคะ เมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูนะคะ แปลว่าเจ้าหน้าที่มาส่งอาหารค่ะ เรารอสักพักนะคะ ก็ออกไปเอาอาหารได้ ส่วนน้ำดื่มเราสามารถดื่มได้จากก๊อกเลยค่ะ อาหารส่วนใหญ่ที่ทางโรงแรมจัดให้นะคะ แน่นอนค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารฝรั่งนะคะ ซึ่งดาวก็ยังไม่ชิน ดีนะที่พกมาม่ามาจากไทย มาม่าเข้าได้นะคะ ยินดีมากเลยค่ะ เป็นทางเลือกแรกของดาวเสมอ เพราะทำกับข้าวไม่เก่งนะคะ
Was barely twenty-four twenty-four.
เซาะกราวมากเลยค่ะทุกคน ทานแซลมอนไม่เป็นนะคะ ก็เลยแกะกินแต่กุ้งค่ะ พยายามลองทานมาหลายต่อหลายครั้ง มันไม่ได้จริงๆอะค่ะ แต่ก็ยังมีความพยายามที่จะลองต่อไปค่ะ
It's degraded ammunition. It happens when it isn't stored properly. Once I catalog the pieces from our crime scene and from our
ขอบคุณน้องสาวนะคะ ที่นำกระเพราต่างแดนมาให้ และพาหลานๆที่น่ารักมาด้วย แต่เป็นการเจอหลานครั้งแรกที่ปวดใจมากเลยค่ะ ดาวไม่สามารถกอด หอม หรือว่าสัมผัสหลานได้ ได้แต่ยืนคุยอยู่ห่างๆประมาณสองเมตรค่ะฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ